อ้าวไป โอ้โห เรียกว่าเป็นซีรีส์ที่เราไม่ได้เล่นกันมานานเกือบปีเลยนะเนี่ยกับ We Were Here อ๋อเกม
อ๋อ
Start in
ก็เป็นภาคที่เล่าลือว่า
ครับผม
หายไปยังวะเนี่ยยังอยู่ไหมเนี่ยยังอยู่กับกูไหมไม่ไม่ไม่
ยังอยู่อยู่ ยังอยู่
ยังได้ยินกูหรือเปล่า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 
ยังอยู่หรือเปล่าเนี่ย ได้ยิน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 
ได้ยินกูจริงๆหรอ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 
เออเออเออทำไมต้องเอ็กโควะตอนนี้กำลังโหลดเรียกว่า
โหลดนานแท้
โหลดความ
อือฮึน่าจะหายไปเรียบร้อยแล้ว โอเคครับ ก็ดิจิชินนับชาแนลนะผมอยู่แล้วก็สู่เกม We Were Here Forever คู่กับห้อง kurovector เจ้าเก่าเจ้าเดิมครับ
Two towers
หอคอยทั้งสอง
bathed in red.
อาบด้วยสีแดง
King
ราชา
broken.
คุ้มคลั่ง
Secrets
ความรัก
unspoken.
ที่ไม่ถูกเปิดเผย
Away home
ทางกลับบ้าน
for those long
ของผู้ที่ตายนานตายไปนานแล้ว
dead, dead. Escape
ทางหนี
or face defeat.
หรือตะหรือ
Let's see
เอารับความตาย
which fate
มาดูกันว่าโชคชะตาไหน
our guest shall meet.
ว่าโชคแขกของเราจะเจอ โอเคครับ เข้าสู่ตัวเกมกันแล้ว เกมเกมก็มาว่ะ อืม เห็ด โอ้ มีคนเปิดประตูให้ด้วย ขอบคุณมากครับ เอ๊ะเอ๊ะจูนเครื่องก่อน โอเค เมื่อกี้น้อยมันเยอะปึ๊บ ไลท์เมาส์ฮัลโหล test ได้ยินไหมครับผม หนึ่งสองสามสี่
โหลครับ test test เปลี่ยนเปลี่ยน
ความหมายเมาส์มันแปลกๆว่ะอืมนะ เมาส์โอเค โอเคครับ ตอนนี้ทำอะไรอยู่ครับ
ตอนนี้อยู่ในเรียกว่าเหมือนเป็นคุกสักอย่างมั้งแล้วแบบเอ่อตื่นออกมาข้างนอกก็จะออกนอกห้องที่เป็นคุกห้องกูก็จะเป็นห้องอื่นมีหลายห้องมากมายเปลี่ยน
อยู่ในปาร์ตี้ร้อนยังกับไฟเยอร์ มีอะไรที่สามารถทำได้ไหมครับ เปลี่ยน
กำลังหาดูแล้วกันเปลี่ยน
ทางเยอะเนอะกูเจอประตูที่เปิดได้ แล้วตอนนี้เข้ามาแล้ว เห็นสัญลักษณ์ด้วย เปลี่ยน ฝั่งกูมีคำศัพท์ภาษาอังกฤษด้วย of our part
อะโหลโหลโทษโทษโทษเมื่อกี้กูกดแทรกเปลี่ยน
กูมี อ่าคำศัพท์ภาษาอังกฤษ of our past แล้วก็มีสัญลักษณ์ เป็นวงกลมมีสามเหลี่ยมข้างในแล้วก็มีดาวข้างในสามเหลี่ยมอีกรอบหนึ่งเปลี่ยน อืมมีแค่นี้แหละ
ฝั่งกูตอนนี้เจอกับอ่ากูเจอกับประตูที่มันเปิดเข้าไปได้แล้วกูเข้าไปเจอกับห้องห้องหนึ่งที่เหมือนเป็นคุกแล้วมันมีคำศัพท์ด้วยเว้ยคำว่า we are the sum เราเป็นผลผลรวม จุดๆๆอ่ะเออเปลี่ยน
The sum of our parts ลุงมาฝั่งกูก็เป็น we are the sum อะไรสักอย่างของมึงใช่ไหมแล้วก็ of our parts แล้วก็ฝั่งมึงมีสัญลักษณ์ไหมเปลี่ยน
เอ่อของกูมีเป็นอ่าสามเหลี่ยมหัวสามเหลี่ยมด้านเท่า หัวแหลมอะชี้ไปทางซ้ายฐานชี้ไปทางขวาใช่ไหมรูปที่สองจะเป็นสี่เหลี่ยม
รูปที่สอง
จัตุรัสที่เอียงสี่สิบห้าองศาแล้วก็เป็นอันที่สามจะเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสตั้งตรงเปลี่ยน
อืมทำอะไรกับสัญลักษณ์ได้ไหม
กูสามารถหมุนมันได้เปลี่ยน
ลองหมุน
หมุนในที่นี้หมายถึงว่ากูสามารถที่จะเหมือนแบบ slot machine ได้อะในแต่ละแต่ละช่องอะเปลี่ยน
ลองหมุนสามเหลี่ยมให้ อ่าด้านแหลมชี้ไปทางขวาสิ <coughs>
อ่ากูขออธิบายเพิ่มเติมคือไอ้ที่หมุนหมายถึงว่ากูหมุนแล้วมันเปลี่ยนเป็นรูปอื่นอะเปลี่ยน <laughs> โทษโทษโทษ
อ่างั้นก็เอาสามเหลี่ยมนั่นแหละแล้วมี ที่เป็นวงกลมกับดาวไหมเปลี่ยน เอาแล้ว
ตอนเนี้ยกูเจอไอ้ไอ้ช่องแรกกูหมุนไปเรื่อยๆแล้วกูเจอดาวเปลี่ยน
หมุน ให้มีรูปวงกลมสามเหลี่ยมแล้วก็ดาวสิเปลี่ยน
เฮ้ยหมุนได้ว่ะเปลี่ยนประตูเปิดเปลี่ยน
โอเคฝั่งกูก็เปิดเช่นกัน เอาละ อันชาร์จละวิ่ง อืม โอเค น้ำลงได้ ไม่มีอะไรเลยเหรอ อ๋อ คลาน หมอบคลาน tutorial โอเค อืม โห แค่นี้เองเหรอวะ กระจอกจังวะ อะไรเอ่ย ปุ๊บ หืม อ๋อ โอเค ทดสอบความว่องไว
คือตอนเนี้ยกูเจอเหมือนเป็นแบบทางเยอะแยะมากมายเลยเว้ยเหี้ยแบบไม่รู้จะไปทางไหนเลยว่ะแฟรงค์เปลี่ยน
โอเค กูมาถึงในจุดที่น่าจะเป็น puzzle ต่อไปแล้ว มีภาษาอังกฤษ to be made whole again ทำให้เป็นหนึ่งอีกครั้ง อะไรเอ่ย อือฮะ เอ๊ะอืม
กูเจอเหมือนมันเป็นแบบเออคันโยกที่ถ้าสมมติกูโยกกูน่าจะเหมือนดึงดึงโซ่ได้โซ่ที่มันเป็นม้วนรอกอ่ะเออกูยิ่งกูกูดึงปุ๊บมันจะน่าจะแบบดึงโซ่ลงมาคือโซ่มันห้อยมาจากข้างบนเปลี่ยน
อ๋อ อ๋อ สายฟ้า เฮ้ย โอเค งั้น อ้าว ให้เล่นเองเฉยอะไรวะเนี่ย เฮ้ย เกิน จริงๆเหรอ ให้เล่นเองจริงเหรอ ปิ๊ก มีให้ใส่สัญลักษณ์เหมือนเมื่อกี้ไหม เปลี่ยน
เท่าที่กูเดินตอนเนี้ยกูยังไม่เจอที่มันใส่สัญลักษณ์ว่ะเปลี่ยน
แล้วมีสัญลักษณ์ฝั่งมึงไหม เปลี่ยน
ยังไม่เจอยังไม่เจอเดี๋ยวเจอเมื่อไหร่บอกเปลี่ยน
เป็นสายฟ้า ครึ่งวงกลมแล้วก็คางหมูก็ถูกแล้วนี่ อือฮึ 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 ไม่มี เลมิน เมื่อกี้ที่มึงบอกว่าโซ่อะไรสักอย่าง มึงพูดอีกรอบดิ เมื่อกี้กูไม่ได้ฟัง
มันเป็นอ่ามันเป็นคันโยกใช่ไหมแล้วคันโยกเนี่ยมันจะเหมือนไปทำอะไรสักอย่างกูไม่รู้ว่าดึงขึ้นหรือว่าอ่าทำให้
ไอ้บ้า tutorial วิ่งแน่เลย
ไม่รู้ว่าดึงโซ่หรือว่าผลักโซ่นึกออกว่าแบบกูไม่รู้ว่าทิศทางของมันคือทางไหนแต่มันทำให้โซ่ขยับขึ้นไปในทิศทางข้างบนหรือข้างล่างนี่แหละเออเปลี่ยน
ปิ๊กมันเป็น tutorial สอนวิ่ง สอนมึงวิ่งหรือเปล่า
ไม่น่าใช่ว่ะเปลี่ยน
คือของกูก็มีคันโยกเมื่อกี้ พอโยกปุ๊บประตูมันจะเปิด แต่พอทิ้งไว้สักพักหนึ่งประตูมันจะปิด มึงต้องวิ่งเข้าประตูให้ทันเฉยๆ ลองดูดิ
อ๋อโอเคโอเคใช่น่าจะเป็นอย่างนั้น
ไอ้ควาย โอ้จบกัน จบกัน ชีวิต ชาวเขา โอ้ จบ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  เวรกรรม <laughs> เป็นไงมีอะไรคืบหน้าไหม
มีมีมีเมื่อกี้เออกูกู get แล้วว่ามันเกิดอะไรขึ้นแต่ว่ามันมีทางแยกของกูเยอะมากเลยขออนุญาต ไปทางอื่นก่อนแป๊บหนึ่งเปลี่ยน
โอเค แล้วกูก็ต้อง to make whole again อย่างนี้ใช่ไหมเนี่ย อืม Escape อ่ะลองดูก็ได้อ่ะ This is a hint explore area to find useful clue and item ครับผมขอบคุณที่บอก ก็เจอแล้ว ก็เจอไอเทมนี้มาแปะตรงนี้แล้ว หรือผมต้อง ใช้หินให้หมดวะ
โอเคตอนนี้กูเจอเป็นอ่าเหมือนเดิมเลยที่เป็นแบบสล็อตให้กูเปลี่ยน รูปร่างสามรูปร่างเลขาคณิตสามสามอันได้เปลี่ยน
โอเค สามรูปนะ มี สี่เหลี่ยมคางหมู ครึ่งวงกลมแบบด้านโค้งอยู่ข้างบน แล้วก็รูปสายฟ้า
ไอ้สี่เหลี่ยมคางหมูนี่มันมัน เรียกว่าไงมันมันด้านเท่าหรือมันอะไรยังไงวะเปลี่ยน
มึงรู้จักคางหมูไหม ด้าน อ่า ด้านยาวจะอยู่ด้านล่าง แล้วก็ขีดเฉียงขึ้นไปเป็นด้านสั้นด้านบนอ่ะ มึงรู้จักคางหมูเหรอ
ถ้าสมมติกูพับครึ่งแบบพับอ่าผ่าลงมาตรงกลาง
อันนี้คางหมูปะ
มันจะพับพอดีเท่ากันไหม
ฮะ
เปลี่ยน
ไม่ปิ๊กมึงรู้จักสี่เหลี่ยมคางหมูไหมเนี่ย ใช่ไหม อันนี้มันคือสี่เหลี่ยมคางหมูใช่ไหมผม ฮะ
คางหมูมันมีหลายแบบไงมันมีแบบไอไอไอด้านเล็กกว่ามันมันมัน เออ ขอขอขออธิบายเพิ่มเติมหน่อยเปลี่ยน
มึงเคยเห็นสามเหลี่ยมไหมสามเหลี่ยมที่ตัดยอดด้านบนออกอ่ะอย่างนั้นแหละสี่เหลี่ยมคางหมูอย่างนั้นอ่ะ มันมีคางหมูแบบอื่นด้วยเหรอแป๊บนึง ใช่เหรอ
อ๋อไอ้มันเป็นสามเหลี่ยมไอ้มันมันมันเป็นสี่เหลี่ยมคางหมูที่แบ่งครึ่งสมมาตรโอเคแบ่งซ้ายขวาสมมาตรโอเคโอเค get get
มันมีสี่เหลี่ยมคางหมูแบบอื่นด้วยเหรอ
ตอนเนี้ยประตูมันเปิดแล้วแต่ว่าก่อนอื่นคือก่อนกูจะไปห้องอื่นอ่ะ
อ๋อ
ที่ห้องกูมันจะมีกรงแล้วมันมีสัญลักษณ์ที่เป็นวงกลม วงใหญ่ใช่ไหมวงกลมวงใหญ่แล้วทีเนี้ยในวงกลมวงใหญ่น่ะมันมีห้าเหลี่ยมด้านเท่า
อือฮึ
พอดีแนบใส่พอดีกับวงกลมนั้นเลย
อือฮึ
แล้วในห้าเหลี่ยมด้านเท่าน่ะมันจะมีอ่าสี่เหลี่ยมรูปว่าวรูปว่าวที่อ่า ด้านยาวอ่ะมันอยู่ด้านล่าง
โอเคได้แล้วขอบคุณมากครับ
เปลี่ยน
ได้ละตอนนี้กูได้ทอชมาแล้ว ไม่เห็นครับไม่เห็นอะไรทั้งนั้นแหละ
ได้เหมือนกันละเปลี่ยน
มึงจะให้อยู่อยู่สัญลักษณ์นี้อีกนานขนาดไหนเนี่ย โอเคจุดไฟเล่น นี่ไงโอ้โหสุดยอด รอบนี้ โอเค
เอ่อกูเจอเป็นข้อความด้วยที่ประตูของกูมันจุดจุดจุด will open the path น่าจะต่อกับของมึงมั้งเปลี่ยน
มีที่ใส่สัญลักษณ์ไหม
เอ่อกำลังหาแป๊บนึงเปลี่ยน
อืมจุดไฟได้เยอะมาก มียังมีอีกไหม น่าจะหมดแล้วนะ โอเค นี้ก็รอฝั่งนู้นเขาหาจุดจะใส่สัญลักษณ์ได้ก่อน รอบนี้เป็นหกเหลี่ยมหกเหลี่ยมสี่เหลี่ยมแล้วก็ จะอธิบายนี้ไงวะ อ่า
คือตอนเนี้ยกูเจอเหมือนอ่า ไอไอไอจุดเดิมอะไอไอแบบเปลี่ยนสามสล็อตนั่นแหละแต่ว่าตอนเนี้ย สล็อตชิ้นส่วนมันหายไปชิ้นหนึ่งเดี๋ยวกูต้องหาใน map ก่อนเปลี่ยน
ก็หาสิครับ โอเค Let there be light อ่ะรอบนี้ประตูไม่ปิดฮะโหใจดีแท้ จะอธิบายเส้นเส้นนี้ไงดีเนี่ย เส้นสามเส้นสามเส้น เส้นสามเส้นที่ที่อ่า ยังไงดีวะเนี่ย สติ๊กแมนที่ไม่มีแขนกับหัว <laughs> โอเคอธิบายตามนี้แล้วกันถ้ามันมันน่าจะเข้าใจแหละ นิกมึงใช้เวลาหานานแท้กูฮัลโหล ยังไม่เจออีกเหรอเพื่อนฮัลโหลเปลี่ยน
ไม่เจอเลยว่ะกูเจอแค่ชิ้นชิ้นเดียวสล็อตสล็อตชิ้นเดียวอะคือมันเหลืออีกชิ้นหนึ่งที่ ทำให้กูใช้งานมันได้อะเปลี่ยน
อืมเราทำอะไรไม่ได้ครับเราต้องรอ
แต่กูเจอสัญลักษณ์อย่างอื่นแทนนี่เลยแฟงมันมันเป็นสัญลักษณ์อ่า เป็นหกเหลี่ยมด้านเท่าอ่ะแล้วข้างในหกเหลี่ยมมันจะมีสามเหลี่ยม ที่พอดีกันแล้วก็ข้างในสามเหลี่ยมมันจะมีรูปดาวเอ้ยรูปรูปดวงจันทร์เปลี่ยน
หกเหลี่ยมเหรอ
โอเคกูเจออ่าไอชิ้นส่วนสุดท้ายของกูละกูสามารถหมุนได้แล้วแฟงเปลี่ยน
บอกสัญลักษณ์มึงมาอีกรอบดิมีดวงจันทร์มีหกเหลี่ยมแล้วมีอะไรนะ
เอ่อมีหกเหลี่ยมสามเหลี่ยมแล้วก็ดวงดวงจันทร์ไอ้ทั้งหมดเนี่ยมันมันเรียงจากเล็กไปใหญ่แล้วก็มันอยู่ในในซึ่งกันและกันเปลี่ยน
โอเค โอเคกูจะบอกสัญลักษณ์กูมั่งนะ แป๊บหนึ่ง มีหกเหลี่ยม สี่เหลี่ยมแล้วก็ ขีดที่แบบเขาเรียกว่าสติ๊กแมนที่ไม่มีแขนกับหัว เปลี่ยน
หกเหลี่ยมเอ้ยเอ้ยหมายถึงสี่เหลี่ยมอ่ะสี่เหลี่ยมอ่ามุมไหนหมายถึงเอียงกี่องศาอะไรเงี้ยเปลี่ยน
จัตุรัส ไม่เอียง ตั้งตรงๆเลยเปลี่ยน โอเคไหมผมต้องกลับไปดูอีกรอบนึงเนี่ย
โอเค โอเคกูมาห้องต่อไปละเปลี่ยน
โอเคกูเห็นมึงละ อ้าวไม่ได้พูดนี่หว่าลืม
เออ
โบกมือโบกมือ เป่ายิงฉุบกันปิ๊ก
อีโมดยังไงวะแฟงเปลี่ยน
กดทีกดทีเป่ากดทีค้างเป่ายิงฉุบกันปิ๊กเป่ายิงฉุบกัน
เอาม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 านับเลย
เนื้อ เชี่ยมันกดอีโมดพร้อมกับกดไมค์ไม่ได้วะนึงโอเคงั้นหนึ่งสองสามนะแล้วเดี๋ยวกูจะรีบกดอีโมดหนึ่งสองสาม ไร้สาระว่ะไปหา
เห็นเห็นมือกูวะเมื่อกี้ เห็น
ไร้สาระว่ะไปหาอะไรที่มันมีประโยชน์กับโลกใบนี้ทำเนื้อ
โอเคโอเคไปไปไป
โอเค โอ้ เย่ เมื่อกี้มีโผล่ขึ้นมาแบบหนึ่งด้วยอะไรกันครับเนี่ย โอ้โอ้กระตุกค้างแหลกอย่างไม่น่าเชื่อ เมาส์บัตเทิลสามซูม ไปโฮลดิ้งออซูมครับ เฮียดีนะเนี่ยผมเพิ่งเปลี่ยนเมาส์โอ้โห โหลดช้าครับ โอ้โห มันหมดช่วง tutorial แล้วสินะ กุญแจกุญแจ กุญแจมันมีหลายอันเหรอฮัลโหล อ๋อ อืม โอ้โหอะไรวะเนี่ย อือหือ เอ้าอ๋อนึกว่าเปิดได้ อ่าฮะ มันพูดอะไรหรอทำไมไม่เห็นได้ยินอะไรเลย ปิ๊กเมื่อกี้พูดอะไรป่ะกูไม่ได้ยินอะไรเลยอะ
อ่ากูกูแค่บอกว่ากูอ่ากูตรงนี้กูสามารถเห็นมึงได้แล้วก็ อ่าแต่กูกำลังจะหาทางไปเปลี่ยน
อืม ลากได้แค่ลากได้แค่สองอันครับแต่ติด อ่าแป๊บนึงนะ ลองมัน ปิ๊กมันกดไมค์ทำไมเนี่ย เดี๋ยวทำไมกูทำไม ปิ๊กเมื่อกี้พูดอะไรป่ะกูไม่ได้ยินอะไรเลยอะ
กูกูบอกว่ากูเจอประตูแล้วประตูมันมีรูกุญแจเขียนขีดมันเหมือนมันมีรอยช็อกขีดเป็นสีเขียวกูน่ากูเลยเดาว่าน่าจะแบบต้องการอ่าแม่กุญแจสีเอ้ยลูกกุญแจสีเขียวในการแบบไขกุญแจอะไรเงี้ยเออเปลี่ยน
ของมึงมีสีฟ้าใช่ไหมเพราะของกูมีสีเขียวแล้วประตูของกูต้องใช้สีฟ้า
อ่าโอเคโอเคโอเคกูใช่กูมีกุญแจฟ้าเปลี่ยน
ฮะอ๋อนี่ไง
กูส่งพัสดุไปแล้วเปลี่ยน
อ่ะกูวางให้ละมึงหมุนกลับไปได้ไหม โอเค ไอ้นี่มันอยู่ทำไมวะน่ะ อืมหืมอืมหืม กุญแจแดง อือฮึอือฮึ
กูเจอกับอ่าสัญลักษณ์มากมายเป็นรูปแบบอ่ามงกุฎ king queen
โอ้โห โอเคงั้นก็ต้องอันล่าง
เป็นโล่เป็นตัวตลกเป็นอะไรเงี้ย แล้วกูสามารถที่จะแบบอ่าเลื่อนตำแหน่งของมันได้เหมือนจำไอ ไอ ภาคที่แล้วนะแฟงที่มันเป็นแบบเรียงดาวอะไรเงี้ยอันนี้คล้ายๆกันเลยเปลี่ยน
อ่า มึงสามารถเลื่อน รูปตัวตลกรูป มงกุฎที่มีสามอันแล้วก็ที่มันเป็นรูปขวดทดลองได้ขวดยาได้ใช่ไหม
อ่าตอนตอนนี้กูแป๊บนึงนะ กูสามารถที่จะ เลื่อนตัวตลกได้
อ๋อเห็นละ
เลื่อนไอ้มงกุฎสามแฉกได้แล้วก็อะไรกันนะแฟงเดี๋ยว
บิ๊กเอางี้อ่า มึงเอาตัวตลกไปขวาสุดสิ แล้วก็เอาไอ้มงกุฎสามอันอะของมึงอะไปตามตัวตลกไป แล้วก็ โอ้เดี๋ยวก่อนนะ เชี่ยตัวหนึ่งนะ เชี่ยตัวตลกเนี่ยแหละเกะกะตัวเกะกะเลย ปิ๊กมึงเอามงกุฎสามอันขึ้นมาข้างๆเอาขึ้นมาข้างข้างบนดิ ได้ไหม ถ้าเอามงกุฎสามอันขึ้นไปข้างบนเอายาไปทางขวา แล้วก็เอารูปตัวอัศวินผมไปทางขวาด้วยเอามงกุฎลงมาแล้วก็เอาโอเค ได้เปล่า ฮัลโหลได้ยินกูไหมเนี่ยฮัลโหล ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ไม่ไม่ปิ๊กเอารูปเอามงกุฎอะเอามงกุฎขึ้นไปข้างบน อือฮึ ไม่ปิ๊กเดี๋ยวไม่ใช่ ปิ๊กมันได้ยินผมไหมเนี่ย ปิ๊กฮัลโหลได้ยินป่ะมึงคุยกับกูหน่อยดิ เสียงผมมีปัญหาเหรอฮัลโหลเดี๋ยวก่อนนะ เมื่อกี้ผมก็ยังบอกไอ้สองอันแรกมันได้อยู่เลยแต่มันอยู่มันเปลี่ยนมันบอกไม่ได้เฉยเลยปิ๊กมันออกมาก่อนฮัลโหล โอ้ย โอ้ย โอ้ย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  ปิ๊ก ปิ๊ก มึงต้องเอามึงต้องเอาหลอดขึ้นมาข้างบน ปิ๊ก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  ปิ๊กได้ยินกูไหมฮัลโหล เสียงมึงมีปัญหาปะ ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ปิ๊กมันได้ยินผมไหมเนี่ย เดี๋ยวก็ไม่ใช่อีกนี่หว่าแป๊บนึงนะ อ๋อน่าจะต้องเอาพระราชาผมลงไปก่อน ฮัลโหล ปิ๊กได้ยินกูไหมเนี่ย มันก็อยู่ ปิ๊กมึงคุยกับกูหน่อยดิมึงไม่พูดอ่ะ
ฮัลโหลฮัลโหลมึงพูดอะไรหรือเปล่าแฟงเปลี่ยน
กูกดตั้งเยอะมึงพูดตั้งเยอะมึงได้ยินกูบ้างไหมเนี่ย
อ้าวไม่กูไม่ได้ยินนะแฟงเปลี่ยน
โอเคเอาใหม่เอาใหม่ เอายาลงไปก่อนดิ เอายาขึ้นไปข้างบน เอาคิงขึ้นไปข้างบนสิ เฮ้ยเอาเอาเอายาลงมาก่อนเอายาลงมาข้างๆด้านล่างสุดก่อนแล้วก็เอาคิงขึ้นเอ้ยเอามงกุฎขึ้นไป เอาตัวตลกตามมงกุฎมึงขึ้นไป อ่าแล้วน่าจะต้องรู้แล้วมึงทำอะไรต่อ ไม่ไม่ปิ๊กมึงเอายามึงออกไปก่อนมึงขวางทางกูอยู่น่ะ เออ